ไหมครับ เวลาที่เรา manifest แล้วผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาเป็นในตามที่เราคิด หรือว่าเราคิดพยายามจะทำอะไรให้มันแบบออกมาดี แต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่ามันก็ออกมาเป็นเหมือนเดิม ไม่ว่าคุณจะทำเทคนิคการ manifest แบบ vision board สามหกเก้า การเขียนสคริปต์ หรือแม้กระทั่งการทำเป็นภาพฉาย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือทำ affirmation หรือพูดตัวเองกับดีๆทุกวัน เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุ แต่มันแก้ไขที่ปลายเหตุ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเนชจะมาพูดถึง สาเหตุและการที่มาบล็อกการทำ manifestation ของคุณ และรวมถึงจะมาพูดวิธีที่จะทำให้การ manifest ของคุณดีขึ้น แล้วก็ เร็วขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สวัสดีครับ พบกับ Nesh และช่อง Nesh The Wizard นะครับ ช่องที่จะใช้องค์ความรู้สายมูนะครับ เพื่อให้คุณได้พัฒนาตัวเองเนาะ Nesh อ่านพลังงานด้วยเหมือนกันนะครับ แบบ energy reading ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไพ่ Tarot Oracles ศาสตร์ตัวเลขรวมถึงโหราศาสตร์ตะวันตกเพื่อให้คุณได้พัฒนาตัวเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็รวมถึงกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคอนเทนต์อะไรจะได้ติดตามเป็นคนแรกๆนะครับ อย่างแรกนะครับที่ เนสสังเกต แล้วก็ศึกษามาเนาะในเรื่องของแบบการทำ manifestation หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ คือสิ่งที่มาบล็อกอย่างแรกเลย หรือว่าสิ่งที่ มันเป็นตัวขัดขวางการ manifest ของพวกเราเลยก็คือการมี pattern pattern การมี ความคิดที่ติดลูปแบบเดิมๆ ซึ่ง มันเป็นมุมมองต่อโลกใบนี้ละกัน หรือว่าเรียกว่า perspective นะครับ มุมมองที่คุณมีต่อโลกใบนี้ ที่มันมาบล็อก manifestation ของคุณ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มาจากไหน แต่มันมาเกิดมาจากประสบการณ์ของคุณ ตั้งแต่คุณเป็นเด็กจนมาถึงแบบตอนเป็นวัยผู้ใหญ่ที่คุณแบบนั่งฟังวิดีโอนี้อยู่เลยก็แล้วแต่ ทุกๆอย่างมันคือการเรียนรู้จากประสบการณ์เนาะลองเปรียบเสมือนแบบ ยังไงดี สมมติทุกคนเป็นมีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งใช่ไหมสมองของเราคือคอมพิวเตอร์ละกัน คอมพิวเตอร์เนี่ย ไม่มีโปรแกรมอะไรเลยนะ แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีเพราะว่าเวลาเขาโปรแกรมเนี่ยมันต้องใช้ในการปฏิบัติการเวลาเราเติบโตขึ้นมา และคนที่จะมาโปรแกรมเราหนีไม่พ้นเลยก็คือคนในครอบครัวรวมถึงสถาบันการศึกษาตั้งแต่ตอนเด็ก แล้วก็สภาพแวดล้อมรวมถึงประสบการณ์ชีวิตในวัยเด็กด้วยว่าเป็นยังไง หรือคุณมีประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการติดตั้งโปรแกรมเหล่านี้ และโปรแกรมเหล่านี้ก็ถูกนำมาใช้ในตอนที่คุณคิดคุณกระทำคุณมีนิสัยยังไง มันส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนเด็กนะ เราไม่รู้เลยใช่ไหมสมมติเราเด็กแบบขวบสองขวบเนี่ยเราไม่รู้ว่า เตาแก๊สเนี่ยที่แบบมันเป็นหัวเตาอ่ะมันร้อนแล้วอย่าไปแตะนะเพราะมันร้อนมากๆคุณสามารถเรียนรู้ได้สองรูปแบบด้วยกันคือหนึ่ง มีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนมาบอกว่าอย่าไปจับเตาแก๊สนะเพราะว่ามันหัวเตามันร้อนมากๆถ้าจับแล้วมือจะพองคุณเรียนรู้จากคำพูดของคนอื่น กับอย่างที่สองคุณเรียนรู้จากประสบการณ์จริงด้วยการที่คุณเอาเอามือไปแตะเองแล้วก็ร้อนเองแล้วคุณว่าอ๋อร้อนมากๆแล้วเป็นประสบการณ์ของคุณว่า เอ้ยฉันจะไม่แตะเตาอันนี้อีกต่อไปแล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่จำฝังใจคุณมาโดยตลอดชีวิต พอในเรื่องอื่นก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักในเรื่องของการเงินการงานหรือว่า mindset ที่คุณมีต่อโลกใบนี้ ทุกๆอย่างเนี่ยมันล้วนแล้วถูกปลูกฝังมาจาก ชีวิตในตอนเด็กของคุณที่คุณถูกโปรแกรมมา ว่าความสัมพันธ์ต้องเป็นในรูปแบบนี้ความรักต้องเป็นในรูปแบบนี้ เราจะสังเกตเห็น คนหลายๆคนมากๆในสังเกตคนรอบตัวของเนสนะว่าใครที่มีประสบการณ์ความรักที่ดีจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจากครอบครัวที่เขาโตมาก็แล้วแต่ เวลาเขาโตเข้ามาเขาได้รับความอบอุ่นอย่างเต็มที่เขาก็จะดึงดูดคนเหล่านั้นมาในชีวิตด้วยเหมือนกัน กับ ในทางตรงกันข้ามถ้าเขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือไม่ได้รับความอบอุ่นอย่างเต็มที่เขาก็มีแนวโน้มที่จะดึงดูดคนที่ลักษณะเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่เขา แล้วก็เรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือ คือเขาเรียกอะไรคือความรักความเจ็บปวดคือความรักการวิ่งไล่คือความรักหรือว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน มันเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของความรักแบบผิดๆหรือว่ามันไม่ได้ เป็นสิ่งที่เขาอยากจะดึงดูดอ่ะเขาก็จะเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นมาแล้วเขาก็เอามาจำแล้วเขาก็เอามาใช้ในชีวิตความเป็นจริง แล้วเนสสังเกตว่ามีเพื่อนของเนสคนหนึ่งใช่ไหมที่แบบสนิทกันมากๆเนสก็สังเกตว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่ wealthy จังวะแบบไม่ได้เป็นคนที่รวยนะแต่เป็นคนที่ เหมือนมีไมเป็นคนที่มีการเงินที่ดีตลอดเวลาคือเขาไม่เคย struggle กับเรื่องการเงินเลยเพราะว่า คุณแม่ของเขาทำอาชีพเป็นนักการเงินแล้วก็นักบัญชีทำให้ตอนเด็กเขาถูกปลูกฝังแล้วก็แบบ ทุกๆแบบตอนไปโรงเรียนเลยคือเขาจะมีสมุดโน้ต แล้วก็เขาจะเหมือนเขียนรายรับรายจ่ายตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กตลอดเวลาทำให้เขามี mindset ต่อเรื่องการเงินเนี่ยแล้วก็วางแผนกับการเงินที่ดีมากๆแล้วจะสังเกตเห็น pattern อะไรต่างๆได้ว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะตอนนี้คุณมี mindset แบบไหนความเชื่อแบบไหนรวมถึง เป็นคนมีวินัยยังไงมันถูกล้วนแต่ปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วซึ่งนั้นมันคือโปรแกรมที่มันถูกฝังรากลึกซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่คุณสามารถเปลี่ยนได้ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็พฤติกรรมมันมีการทดลองหนึ่งเนาะซึ่งเนสเคยพูดเรื่องนี้ไปในที่ไหนสักแห่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube ก็แล้วแต่หรือว่าใน Spotify ในในที่ Podcast นะครับไปดูได้ มันมีการทดลองหนึ่งที่จากมหาวิทยาลัย Emory University ในอเมริกาเนาะเนสจำรัฐไม่ได้เหมือนกันน่าจะแอตแลนตาจอร์เจีย เขาทำทำการทดลองด้วยการนำหนูไปดมดอกซากุระ ไปดมกลิ่นของดอกซากุระเนาะ แล้วทุกครั้งที่หนูดมดอกกลิ่นซากุระเนี่ย หนูตัวนั้นอ่ะจะถูกช็อตด้วยระบบไฟฟ้า แล้วพอเขายิ่งทำอย่างเงี้ยซ้ำไป ซ้ำไป ซ้ำไป ซ้ำไปเนาะ ช็อตแบบดมช็อตดมช็อต หนูตัวนั้นอ่ะก็มีความจำได้ว่าเมื่อใดที่เราดมดอกซากุระ อันนี้ก็แล้วแต่เขาจะถูกลงโทษ และผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบนั้น และพอมันเริ่มแบบการทดลองมันเริ่มเหมือนซ้ำไปเรื่อยๆ หนูตัวนั้นเวลาดมดอกซากุระเขาจะแพนิคทันทีแล้วเขาจะไม่ดมอีก เพราะเขารู้ไงว่าเมื่อเขาดมไปเขาจะถูกช็อต แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นเลยก็คือนักวิทยาศาสตร์อะไม่ได้หยุดการทดลองเพียงเท่านี้ เขายังเอาหนูตัวนั้นอะไปใส่กับกรงตัวเมีย และทำการสืบพันธุ์แล้วก็มีลูกออกมา พอลูกโตออกมาเป็นแบบ baby เป็น baby หนู แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็เอาดอกซากุระไปให้ลูกของหนูตัวนั้นที่ถูกทำการทดลองไปดม ซึ่งหนูตัวนั้นลูกเด็กตัวนั้นไม่ได้มีประสบการณ์อะไรต่อดอกซากุระ เขาดมไปปุ๊บ หนูตัวนั้นแพนิคตกใจกับดอกซากุระทันที โดยไม่มีสาเหตุ ซึ่งการทดลองเนี้ยมีชื่อเสียงมากๆ มันเป็นพูดถึงเรื่องการถ่ายทอดความกลัวและประสบการณ์ผ่านยีนของคุณ มันเรียกว่า epigenetics นะครับ มันบอกยังไงกับเราได้บ้าง บอกกับเราได้ว่าประสบการณ์ ความกลัว นิสัย พฤติกรรม ระเบียบวินัยต่างๆ มันส่งผลกระทบ ไม่ใช่เฉพาะแค่ประสบการณ์ของคุณในวัยเด็กเท่านั้น แต่ว่ามันยังเป็นเรื่องของเอ่อรุ่นสู่รุ่น เป็นเรื่องของชีววิทยา ด้วยเช่นกันว่าความกลัวหรือประสบการณ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันถูกส่งผ่านยีนของคุณมาด้วย จึงสังเกตได้ว่าทำไมครอบครัวที่มีโรคหรือมีพฤติกรรมการกินแบบนี้ มันส่งผลมาทำให้ตัวคุณมีโรคที่ถ่ายทอดออกมาแบบนั้นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวาน หรือว่าเรื่องของโรคไต หรือว่าโรคต่างๆที่อยู่ในพันธุกรรมของคุณนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เนชค่อนข้างว้าวในการไปฟังวิดีโอนี้เช่นกันเนชจะลิงก์วิดีโอเต็มไปให้เกี่ยวกับเรื่องของการทดลองเอ่อ Cherry Blossom Cherry Blossom หรือว่าการใช้ดอกซากุระให้หนูดมนะครับคำถามก็คือที่เนชอยากจะถามทุกคนคือ คุณอยากมีชีวิตแบบเดียวกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบรรพบุรุษของคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่คุณอยากจะ manifest เป็นชีวิตที่คุณอยากเป็นอยากทำแล้วก็มีความหวังว่าจะทำในแบบของรูปแบบของตัวเองจริงๆ ถ้าคุณอยากเป็นแบบเดียวกับคุณพ่อคุณแม่ มันโอเค มันง่ายมากๆ เพราะว่าเราถูกโปรแกรมเราถูกสั่งสอนมาเป็นแบบนั้นได้ แต่ถ้าใครไม่อยากเป็น คุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยน mindset เปลี่ยนสมองของคุณ เปลี่ยนรูปแบบวิธีคิด เปลี่ยนความเชื่อเดิมๆ และทำให้คุณ manifest ในรูปแบบใหม่ๆ ได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณถูกโปรแกรมมาคือ manifestation ที่คุณมีต่อโลกใบนี้ และสิ่งเหล่านั้นคือโลกความจริงของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายทุกคนโกหก เขาก็จะเป็นคนโกหก ถ้าคุณเชื่อว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นคนที่ชีตหรือว่านอกใจ เขาก็จะเป็นคนที่นอกใจ คุณเชื่อว่าการเงินมันหายาก คุณก็จะกลายเป็นคนที่คิดว่าเงินมันหายาก คุณเชื่อว่าความรักมันต้องแลก หรือว่ามันต้องใช้เงินเข้ามาแลก คุณก็จะเป็นคนแบบนั้น จริงๆ คือแบบคุณคือสิ่งที่คุณเชื่อ แล้วสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เนสไม่อยากให้ทุกคนมาทำแบบ สามหกเก้า manifestation technique หรือว่ามานั่งเขียนสคริปต์ทำ affirmation ทุกวันแบบ all that stuff แล้วสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ผล เพราะว่าคุณไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆ อย่างต่อไปที่เนสอยากจะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือการ manifest เนาะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สองละกันที่คุณต้องทำสิ่งแรกก่อนและถึงจะมาทำข้อนี้ได้ แต่คนหลายคนคิดว่าทำสิ่งข้อสองแล้วมันจะเกิดขึ้นได้เลย อย่างที่สองคือการ manifest คือการสร้าง การสร้างความเชื่อแบบด้วยการแบบ manifest การสร้างความเชื่อด้วยคำพูด การสร้างความเชื่อด้วยการทำ vision board การสร้างความเชื่อการเปลี่ยนโลกของคุณใหม่ด้วยเลนส์ใหม่ๆ ที่ที่ที่คุณอยากจะสร้างแบบ reality หรือว่าโลกความเป็นจริงที่คุณอยากจะให้มันเป็นนะครับ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน การจินตนาการให้ออกว่าคนนั้นน่ะ คนที่คุณอยากจะเป็นน่ะ เป็นคนแบบไหนกันแน่ ด้วยเทคนิคอะไรก็ได้ที่คุณมันเยอะแยะไปหมดคุณไปหาฟังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ vision board การเขียน scripting การเขียนจดบันทึก รวมถึงการฟังเป็นเสียงเอ่อคลื่น การสะกดจิต hypnotize การอะไรอีกดี การทำ affirmation การพูดดีๆกับตัวเองทุกวัน สิ่งนั้นทำได้หมดเลยเนาะ การเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกเป็นพื้นฐานที่สำคัญ แต่พอเราลบล้างความเชื่อเก่าๆได้แล้วเนาะ ถ้าคุณทำข้อเก่าได้แล้ว สิ่งที่คุณจะทำต่อไปเลยคือการเนี่ยแหละ การแทนที่ความเชื่อเก่าๆด้วยความเชื่อใหม่ๆ ในช่วงแรกในช่วงมันยาก แต่ว่าสิ่งที่คุณทำได้เลยคือการตระหนักรู้ถึงอารมณ์แล้วก็ระบบความคิด ที่คุณรู้สึกว่าเออพอเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นกับกับเรา แล้วคุณก็จะมีความคิดแบบเดิมยกตัวอย่างยังไงดี ล่าสุดละกันเนชไปสมัครงานใช่ไหมเวลาเนชสมัครงานเราโดนปฏิเสธงานออกมา เราก็จะมีความเชื่อว่า เฮ้ยทำไมถึงแบบถูกปฏิเสธในเรื่องของการงานทำไมเราถึงไม่กลายเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ถึงไม่กลายเป็นคนที่เราได้รับการยอมรับหรือว่าได้รับจากบริษัทใดบริษัทหนึ่งสักทีหนึ่ง หรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่มีคุณค่าตัวเองมากพอ หรือว่าฉันเป็นคนที่ไม่มี skill มากพอ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันไม่ใช่ความจริง สิ่งเหล่านั้นอ่ะที่มันคือความเชื่อของเนสเอง ความเป็นจริงคืออะไร ความเป็นจริงคือเราเป็นคนสร้างเองไงเนสจะเชื่อแบบนั้นก็ได้ว่า เอ้ย ฉันไม่ได้รับเข้าบริษัท เพราะว่าฉันเป็นคนที่ไม่มี skill มากพอ ไม่มีทักษะมากพอ ฉันเป็นคนที่ พูด เอ่อเขาเรียกว่า speak my mind มากเกินไป หรือพูด พูดพูดตรงโผงผางมากเกินไป หรือเป็นเพราะว่าบุคลิกภาพของเรา หรือว่าเป็นเพราะประสบการณ์เราไม่เยอะพอ คือสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่ความจริงเลย สิ่งเหล่านั้นคือความเชื่อที่เนสมีต่อตัวเอง แต่ว่าพอเนสมาเริ่มมาสังเกต กับตัวเองไปสังเกตว่า pattern เดิมๆว่าทุกครั้งที่มีการถูกปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ offer ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนสจะกลับมาลดทอนคุณค่าของตัวเองทันที pattern นี้มันวนมาซ้ำๆจนเรามาสังเกตได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นตั้งแต่ตอนโตนะคือมันเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วที่ทุกครั้งเราคือเราจะมาลดทอนคุณค่าของตัวเองตลอด และสิ่งที่เนสทำเลยก็คือเนสจะจดบันทึกความคิดของตัวเองไปเลยว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นกับเราที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น และสิ่งนั้นที่คุณ คิดว่ามันเป็นความจริงอ่ะมันใช่ความจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ความเชื่อ กับอย่างที่สองเนสจะคิดแบบว่าเป็นเป็นเป็นซีนแรกก็ได้นะว่าเออฉันไม่มีคุณค่าพอก็อย่างที่สองคืออ๋อบางทีเราอาจจะมีประสบการณ์มากเกินไป บางทีเราอาจจะมีทักษะ อื่นที่เราสามารถทำได้บางทีเรามองว่าเรามีโอกาส ในการทำงานอย่างนี้แค่อย่างเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีหลายๆ opportunities ที่เรายังไม่มองไม่เห็นมันมากพอก็ได้ เช่น อาจจะไม่ได้เป็นงานหรือตำแหน่งงานในรูปแบบนั้นที่เนสสมัครไปแต่อาจจะเป็นรูปแบบอื่น บางที blessing หรือว่า opportunity ก็ไม่ได้มาในรูปแบบเดียวเสมอไป ก็คือมีการแบบเขาเรียกว่า rewire หรือว่าการทบทวนความเชื่อแล้วก็ความคิด แบบเดิมๆ แล้วก็เปลี่ยนแทนที่ด้วยความเชื่อแบบรูปแบบใหม่ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะ คือการลบภาพเก่าๆ หรือความเชื่อเก่าๆ ที่คุณมีต่อตัวเอง และแทนที่ด้วยความเชื่อใหม่ๆ ด้วยการทำ manifestation หรือว่าทำ vision board อะไรก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการรู้ให้แน่ชัดว่าตัวเราต้องการสิ่งนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เนสเมื่อมาค้นพบว่าจริงๆ แล้วเนสไม่ต้องการ ทำงานประจำนะ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่เนสอยากทำงานประจำเพราะว่า เนสโตมากับ คุณแม่ละกัน ซึ่งคุณแม่เนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้มีอาชีพแบบเป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกเหมือนคุณแม่เขาก็project เขาเรียกอะไรเหมือนแบบสะท้อนความคิดของเขามาว่า เออ ตัวเนสเองอ่ะควรมีงานที่มันเป็นงานประจำนะ เพราะว่ามันจะได้มั่นคงแล้วก็จะได้ไม่ struggle หรือว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของแบบเออเงินมา มาไม่มามาไม่มาบ้างไม่มาบ้างอะไรเงี้ยคือเขาเหมือนมีความเชื่อแบบนั้น ซึ่งแบบแม่เป็น boomer อะไรเงี้ย แล้วสิ่งเหล่านั้นมันเหมือนเราก็ไปจดจำมันว่าเออเราควรและจำเป็นที่จะต้องมีงานประจำเท่านั้นถึงจะสามารถ survive อยู่บนโลกทุนนิยม หรือว่าบน บนแพลตฟอร์มนี้ได้ หรือว่าบน material โลกใบนี้ได้อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่ความจริง พอเราได้มา explore หรือมาค้นพบวิธีอื่นในการทำงาน วิธีอื่นในการ make money เราไม่ได้จำเป็นต้องทำงานแบบ nine to five หรือว่า งานประจำแบบเข้าเก้าโมงออกห้าโมงเย็นตลอดไป แต่ว่าเราสามารถเลือกเวลาในการทำงานได้ หรือว่าไปทำงานพาร์ทไทม์ข้างนอกก็ได้ หรือว่าไปรับจ็อบเสริมเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ ซึ่งเนสทำมาโดยมาโดยตลอด แต่ว่าเหมือนลึกๆแล้วส่วนตัวเนสกลัวความเชื่อของตัวเอง ก็เลยไปพยายามแสวงหางานประจำเพื่อ survive เพื่อรู้สึกว่าเออพอเราทำหลังนั้นแล้วอะเนสจะสามารถอยู่รอดได้ เพราะว่าเราถูกสอนมาแบบนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงคือมันมันไม่ใช่อะไรแบบนี้เนสก็มาตั้งคำถามตัวเองว่าเราต้องการงานประจำจริง ๆ หรือว่าเราแค่อยากจะ validate ความเชื่อหรือว่าเราพยายามจะ confirm ความเชื่อของตัวเองว่าเออ เธอต้องทำงานประจำเท่านั้น เธอถึงจะ survive ถึงจะอยู่รอด แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ทบทวนความเชื่อของตัวเองใหม่เนาะว่าเราอยากได้นั้นจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันมี อะไรลึกๆบางอย่างที่ เราพยายามจะเป็นหรือว่าเราพยายามจะเป็นใครบางคนที่สังคมหรือว่าพ่อแม่หรือว่าครอบครัวอยากจะให้เราเป็น หรือเราต้องการเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วพอเนสมาทบทวนสิ่งนี้ใหม่ได้อะเนสจะบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิต แล้วก็เปลี่ยน ทิศทางเขาเรียกว่า life trajectory ของตัวเองมากๆว่า เออ เราไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดสิ่งที่เราอยากเป็นมันคือสิ่งที่ คนอื่น project มา หรือว่าสะท้อนมาบนตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างที่สองจักรวาลจะไม่ได้ให้ในสิ่งที่คุณไม่พร้อม จักรวาลจะไม่ให้ในสิ่งที่จิตใจ จิตวิญญาณ รวมถึงร่างกาย แล้วก็ทักษะ ที่คุณไม่พร้อม คุณจะสังเกตในว่าเห็นหลายข่าวมากๆที่มีคนถูกลอตเตอรี่เยอะมาก หรือว่าได้เงินมรดกมา แต่ว่าเขาไม่สามารถรักษามันไว้ได้ จักรวาลคุณอาจจะ manifest เราได้จริงๆก็ได้นะ แบบได้เงินมา สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน แต่ว่าคุณไม่ได้มีskill หรือว่าไม่มีทักษะหรือจิตวิญญาณ จิตใจของคุณ ไม่พร้อมสู่การ handle หรือว่าจัดการกับเงินก้อนจำนวนนั้นได้ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับหลายคนมากๆเวลาเราได้อะไรมาแล้วสูญเสียไปอย่างรวดเร็วมากๆ เพราะว่าเขาไม่ได้มี mindset หรือว่า strong มากพอในการในการแบบ รักษาหรือ maintain สิ่งเหล่านั้นไว้ให้กับตัวเขาได้ หรือแม้กระทั่งยกตัวอย่างไงดี ถ้าคุณอยากได้เงินที่เร็วคุณก็สามารถถูกลอตเตอรี่ได้ถูกป่ะแต่ว่าคุณไม่รู้วิธีการรักษาเงิน สิบ ล้านของตัวเองไว้ได้ หรืออย่างที่สอง คุณอยากจะ มีหุ่นที่ดีมากๆ ซึ่งคุณสามารถไปผ่าตัดไขมันก็ได้ หรือว่าคุณสามารถไป ทำศัลยกรรมหรือว่าทำอะไรก็ได้ แต่ว่าในที่สุดแล้วคุณก็มีความยากหรือมี struggle ในการรักษาหุ่นของตัวเองไว้ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่า foundation หรือพื้นฐานของคุณในการมีรูปร่างแบบนั้น ในการมีหุ่นแบบนั้น มีสุขภาพแบบนั้น หรือมีเงินจำนวนเท่านั้น หรือมีงานนั้นต้องเป็นคนแบบไหน แต่สิ่งที่สำคัญอย่างต่อไปเลยคือในเรื่องของการ train สมองของคุณให้เป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งที่คุณอยากได้ในโลกของสามมิติ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เนสอ่านมาจากหนังสือ Kybalion นะครับ Kybalion Law ไป search ดูได้ หนังสือเล่มนี้เนสแนะนำมากๆ มันคือเรื่องของกฎจักรวาล เจ็ด อย่าง และไม่ตรงกับกฎข้อแรกว่า universe is mental หรือว่าจักรวาลคือจิตใต้สำนึกของคุณ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ฟิต คุณจะต้องมี mindset ของคนที่ฟิตก่อนว่าคนที่ฟิตหรือว่าคนที่มีสุขภาพดี คนที่มีซิกแพค คนที่มีกล้าม คนที่หุ่นดีแบบที่คุณต้องการอ่ะเป็นคนยังไง หรือว่าอย่างที่สอง คนที่รวย คนที่ wealthy คนที่มีการเงินที่ดี เป็นคนมีระเบียบวินัยทางการเงิน หรือมีความสัมพันธ์ทางการเงินเป็นคนแบบไหน ซึ่งถ้าคุณไม่รู้ foundation หรือไม่รู้พื้นฐานของอะไรแบบนี้ มันจะยากมากในการรักษาหรือการเป็นคนนั้นได้ และจักรวาลจะไม่อนุญาตและไม่ grant blessing เหล่านั้นมาให้กับคุณ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณยังไม่ถึงจุดที่คุณพร้อมในการ handle เงินเหล่านั้นได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่คุณต้องทำเลยคือการ prep การเตรียมตัว การ take action การลงมือปฏิบัติว่าคนเหล่านั้นน่ะ คนนั้นที่คุณอยากจะเป็นน่ะ เขากิน เขานอน เขามีระเบียบวินัยยังไง เขาคุยแบบไหน เขาพูดกับตัวเองยังไง เขามีสังคมแบบไหน คบเพื่อนแบบไหน เขาใช้เงินยังไง เขาหาเงินยังไง เขามีรายได้กี่ทาง คุณต้องกลับมา vision หรือว่ากลับมาจินตนาการคนเหล่านั้น คนคนนั้นที่คุณอยากจะเป็น สิ่งสุดท้ายที่เนสอยากจะบอกคือ สุดท้ายละกันของการ manifest คือในเรื่องของการ surrender หรือว่าการปล่อยวางการวางใจให้จักรวาลทำงาน เพราะว่าเมื่อเราทำครบสองขั้นตอนมาที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญเลยคือการเชื่อใน process บางที อีโก้หรือว่าอัตตาของคุณอยากจะได้สิ่งเหล่านี้มาในเวลาเท่านี้ ในจังหวะเวลาเท่านี้ แต่ว่าคุณไม่ไว้วางใจให้กับจักรวาลเลยว่า เฮ้ย ฉัน manifest ไปแล้วว่ะทำไมมันถึงไม่ได้สักทีนึง คือจักรวาลไม่ได้ให้ใน timing หรือว่าเวลาที่คุณเซตในปฏิทิน แต่ว่าเขาจะให้เมื่อ physical ร่างกายของคุณ จิตใจของคุณ รวมถึงจิตวิญญาณของคุณ ทักษะของคุณพร้อมนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือการ prep หรือว่าการเตรียมตัวให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอยู่เสมอ และปล่อยวางให้จักรวาลเป็นคนทำงาน และสิ่งที่คุณ manifest มันจะออกมาจริงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อทุกอย่างพร้อม timing พร้อม จังหวะเวลาพร้อม ตัวคุณพร้อมด้วย หลายๆคนก็จะ struggle กับสิ่งสุดท้ายนี่แหละ คือการไว้วางใจ เราก็รอ การรอเป็นสิ่งที่ยากมากๆ แต่ว่าต้องจำไว้เสมอว่าสิ่งที่คุณอยากได้ มันจะมาในเวลาที่ perfect แล้วก็ใช่สำหรับคุณเสมอนะครับ แล้วก็จงบอกกับตัวเองทุกครั้งว่า You are exactly what you need to be หรือว่าคุณกำลังอยู่ในจุดที่ perfect ที่สุดแล้ว อยู่ในเวลาที่มันใช่ที่สุดแล้ว บางทีคุณอาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณอยากได้นะตอนนี้ แต่ว่าคุณอยู่ในช่วงเวลาที่มันใช่แล้ว คุณอยู่ คุณเป็นคนที่คุณควรจะเป็นนะตอนนี้แล้ว และอยู่ในโหมดของการเตรียมพร้อมเพื่อไปสู่จุดที่คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นไปกว่านี้นะครับ และอยากให้ทุกคน be kind แล้วก็ใจเย็น มีจิตใจที่อ่อนโยนกับตัวเอง แล้วก็ take it easy แบบไม่ต้องซีเรียสอะไรกับชีวิตมาก แล้วก็เชื่อมั่นในจักรวาล แล้วเขาจะมอบให้ในจังหวะที่เขาใช่ ในในจังหวะที่ใช่นะครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของเนสยังไง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดคอมเมนต์นะครับว่าสิ่งที่คุณฟังไปคุณได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เนสยินดีที่จะทำแบบวิดีโอแนวนี้เพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณอยากจะได้ว่าอยากจะให้เนสพูดอะไรสามารถ request ได้เนสอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ในวันนี้ หรือว่าวันนี้จะเป็นยังไง หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า